สายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจ เซนส์มองเห็นผี ตาที่สามเกิดขึ้นในดวงชะตา ท่านเคยสัมผัสพิเศษอะไรบางอย่างหรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งต่างๆที่เข้ามา ขนลุกขนชัน หรือสัมผัสอะไรบางอย่างที่พลังที่วิ่งเข้ามาชนตัวของท่าน มันจะวูบนะครับ ท่านจะล้มทั้งยืน นี่เป็นสัมผัสพิเศษกำลังที่จะเข้ามาสื่อถึงตัวท่าน บอกได้เลยว่าสิ่งเหล่านี้มีจริงแน่นอน ให้ท่านสังเกตเอาเอง จะจริงไม่จริงโปรดใช้วิจารณญาณ แต่สิ่งเหล่านี้สายลายมือกบาทเรารู้กันอยู่แล้ว ซิกเซนส์สัมผัสพิเศษที่มองเห็นผี เห็นเรื่องราวต่างๆ เห็นอาถรรพ์ที่เข้ามาทำให้ท่านรู้สึกสัมผัสพิเศษ แน่นอนครับ มันต้องมีเห็นในหลายระดับ ตาที่สามไม่ได้แปลว่าจะต้องเห็นด้วยตาเนื้อ เพราะว่าเราจะเชื่อยังไง เราต้องเชื่อตามบุคคลที่เห็น หรือต้องเชื่อตามครูบาอาจารย์นะครับ หลวงปู่ต่างๆที่เล่าบอกต่อกันมา ตาที่สามจะเกิดขึ้นก็ด้วยจิตนะครับ ที่เป็นจิตที่ตั้งมั่น ที่นิ่งสงบ ที่สามารถมองเห็นเรื่องราวต่างๆ เพราะฉะนั้นบุคคลที่บอกว่าเห็นนั่นเห็นนี่ เห็นนี่เห็นนู่นนะครับ แปลว่าจิตเขาต้องนิ่งมากๆ ตามที่หลวงปู่ได้กล่าวมานะครับผม พลังจิตเกิดขึ้น เห็นด้วยตาที่สาม ก็คือเห็นด้วยพลังจิตนั่นเองครับ ถ้าบุคคลท่านใดบอกเห็นด้วยตาเนื้อนะครับ ท่านก็ต้องคิดใช้วิจารณญาณว่าจริงไม่จริงนะครับ อาจจะจริงก็ได้ ใครจะรู้ล่ะ เพราะเราไม่ใช่เจ้าของตัวเขา แต่ด้วยเราเชื่อตามครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์บอกว่าเห็นด้วยตาเนื้อ ไม่ใช่ เห็นด้วยตาที่สาม คือจิตของเรานั่นเองนะผม และจิตนั้นขึ้นอยู่ว่าจิตของท่านจะเห็นชัดแค่ไหนนะครับ การปฏิบัติธรรมกรรมฐานนั้นคือของจริง ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับ เพราะฉะนั้นใครบอกนั่งหัวเราะกับคนที่ปฏิบัติกรรมฐาน ว่าเขาทำไปเพื่ออะไร เขากำลังทำจิตให้เขาสะอาดนั่นเองนะครับ จิตที่สะอาด จิตที่นิ่ง จิตที่บริสุทธิ์ถึงจะเห็นสิ่งที่อยู่บนชั้นฟ้า ชั้นสูง สิบหก ชั้นฟ้านั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเริ่มต้นด้วยชั้นจตุมหาราชิกา ชั้นเริ่มต้น แค่เทวดา ชั้นเริ่มต้น จะเห็นก็ยากแล้ว ต้องจิตนิ่งสงบสงัด นั่งฝึกอยู่กลางป่า นะครับทำไมถึงต้องฝึกอยู่กลางป่า ก็บอกได้เลยว่า จิตยังไม่นิ่งพอ หลวงปู่ฤาษีลิงดำท่านกล่าวว่า นะครับการที่ไปฝึกอยู่กลางป่านั่นยังเก่งไม่พอ ถ้าเก่งจริงต้องฝึกอยู่นี่แหละกรุงเทพมหานครเนี่ยนะ กุฝึกอยู่ในกรุงเทพอยู่ในเมืองกรุง ต้องอะไรครับ อยู่ในความวุ่นวายนี่แหละสามารถทำจิตให้นิ่งได้ทำได้ยากมาก เพราะว่าคนนั้นก็จะเอาอย่างนั้นคนนี้ก็จะเอาอย่างนี้นะครับผมจิตที่วุ่นวายปรุงแต่งขึ้นมาจะให้นิ่งทำได้ยาก นี่แหละคือจิตที่จะสามารถนะครับ ได้รู้ได้เห็นเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆนะครับถ้าเชื่อตามหลวงปู่ก็คือวิชาสาม นะครับนะครับทิพย์จักขุญาณ นะครับ สามารถเล่นฤทธิ์แปรธาตุเป็นต่างๆนะครับ แต่ถ้าท่านได้แล้วก็บอกกันด้วยนะครับ แต่เราพูดถึงตาที่สามมันเป็นเรื่องอะไรที่ปกติ ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้น นะครับถ้าคุณรู้ว่าตาที่สาม นะครับไม่ได้ยาก เป็นเรื่องปกติไม่ใช่ผู้วิเศษครับตาที่สาม นะครับเป็นเรื่องปกติไม่งั้นจะบอกว่าเห็นเห็นเด็กนั้นเห็นผี เป็นเรื่องปกติครับ นะครับแต่สายลายมือกระบาดเส้นวิ่งมามาจบอาจจะชัดเจนนิดนึงเพราะว่าเขาเรียกอะไร เขาเรียกของเก่าจากอดีตชาติกลับหวนคืนมานะครับหลวงปู่ฤาษีลิงดำท่านกล่าวว่าถ้าสวดสัมปติฉามิ ของเก่ากลับมาหมด นะครับแต่เราพูดนะครับ ว่าสายลายมือกระบาดมีของเก่า นะครับของเก่าก็คือวิชาที่ท่านร่ำเรียนมาก่อนตั้งแต่อดีตชาติความดีความชั่วนะครับปัญหาต่างๆที่ท่านเคยฝึกฝนมานะครับตั้งจิตตั้งใจมั่นนะครับผมบางคนต้องการพุทธภูมิ นะครับผมแต่ว่าเพียงแค่ได้เพียงแค่เริ่มต้นเท่านั้นเอง นะครับผมฝึกเพียงเริ่มต้นของเก่าเริ่มกลับมาครับเพราะฉะนั้นการเซนส์มองเห็นผีเป็นเรื่องปกติไม่ใช่เรื่องแปลก ไม่ใช่เรื่องเร้นลับไม่ใช่เรื่องที่แบบ นะครับผมเป็นเรื่องน่าสรรเสริญบางคนอาจจะบอกว่าเห็นผีเลยเหรอ นะครับตาที่สามเลยเหรอเป็นเรื่องปกติครับท่าน นะครับเป็นแค่ฝึกกรรมฐานเพียงเริ่มต้นก็เห็นแล้ว นะผมตั้งจิตตั้งใจมั่นขอบารมีครูบาอาจารย์ข้าพเจ้าอยากเห็น นะครับผมนั่งฝึกสมาธินะครับนะมะปะทะนะมะปะทะนะมะปะทะตั้งมองดีๆท่านจะเห็น นะครับ นะครับเป็นเรื่องที่ไม่แปลกเลยนะครับถ้าใครบอกว่านับเรื่องนี้เป็นเรื่องแปลก นะครับแปลว่าคนนั้นไม่เคยปฏิบัติธรรมเลย นะครับไม่เคยเห็นคุณงามความดีไม่อยู่ในศีลธรรม นะครับจึงมองว่าเป็นเรื่องแปลก นะครับแล้วคนปฏิบัติธรรมเขาจะเชื่อเรื่องเทวดานางฟ้า เขาจะเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มีจริงเพราะว่าอะไรเขาสัมผัสมาแล้ว สัมผัสอะไร รูปรสกลิ่นเสียงการเข้าฝันบอกเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้ามีภาพต่างๆที่ปรากฏขึ้นมาในโชคชะตา สามารถอย่างรู้สามารถทำนายดวงแบบหมอดูได้แม่นยำเขาก็คือหมอดูนั่นแหละ นะครับก็คือผู้ปฏิบัติธรรมที่ยังเห็นแต่ว่าหลวงปู่ท่านว่า ไม่ใช่เบ้เขา อย่าไปดูให้เขา นะครับ ไม่ใช่เบ้เขาไม่ใช่ขี้ข้า อย่าไปดูให้เขาเพราะฉะนั้นเราจะดูดวงเราไม่ใช้สิ่งนั้นที่เพื่อจะดู นะครับ นะครับคนที่มีตาที่สามสัมผัสพิเศษเขาไม่ดูดวงให้คนอื่นครับ เขาไม่ยุ่งเกี่ยวกับกรรมใครไม่ใช่เบ้ นะครับนี่คือสิ่งที่ครูบาอาจารย์ท่านกล่าว นะครับไม่ใช่เบ๊ไม่ต้องไปดูให้เขา นะผมแต่ที่เราจะดูก็คือเปิดไพ่ย้ำดวงชะตา ตามหลักตำราต่างๆเลย นะครับแต่เราพูดถึง นะผมไม่เชื่ออย่าลบหลู่เซนส์มองเห็นผีสัมผัสพิเศษ มันจะมีรูปลักษณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น นะครับเกิดขึ้นกับคนลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจหนึ่งสิ่งที่ท่านจะเห็นท่านต้องตั้งใจเห็น นะครับผมถ้าไม่มีเจตนาที่จะเห็นบางทีพลังมันเก่ากลับมานะครับส่งผลให้จิตของท่านนิ่งสงบ นะครับเลยสับสนกับภาพโลกแห่งความจริงกับโลกแห่งวิญญาณ พอท่านเห็นภาพแห่งโลกแห่งวิญญาณท่านก็ตกใจ นะครับผมสลับ ปนเปอนะครับ นะครับงงกับว่าอันไหนของจริงอันไหนของปลอม แล้วสิ่งไหนของจริงล่ะนะครับสิ่งไหนของปลอมดูไม่ยากครับ สายลายมือกากบาทเวลาท่านมองผีท่านดูที่แววตาเขา ถ้าไม่มีแววตานั่นคือผี นะครับถ้ามีแววตาคือคน นะครับ ไม่มีแววตาดูยังไงในแววตาของเขาจะไม่มี นะครับจะนิ่งสงัดดำปีดำมิด นะครับตาของเขาจะนิ่ง นะครับจะแยกออกห่างออกจากลูกตาระหว่างคิ้วตรงกลาง นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องแปลก แต่ว่าถ้าเห็นแล้วมันจะเป็นอย่างไร แต่สิ่งที่สำคัญมันคือพลังบารมีการอธิษฐานจิต ที่ว่า ถ้าท่านเห็นแล้วมันเป็นสัญญาณบอกกล่าวนี่นะสิมันน่ากลัวตรงนี้ สัญญาณบอกกล่าวอย่างเช่นคนดวงตกดวงถึงฆาต ก็บ่งบอกถึงโชคชะตาได้เห็นเข้าแล้ว เพราะฉะนั้น ท่านอยากเห็นหรือไม่ ไม่เอานะใครอยากเห็น นะผมแต่ว่าในบางครั้งบางคราวจิตเราก็ นะครับ นะครับคิดถึงขึ้นมามันเป็นซิกเซนส์ที่บอกเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น เรื่องการมองเห็นเหล่านี้ นะครับผมนั่นเป็นลางบอกเหตุ เรื่องราวต่างๆแต่ว่าถ้าเป็นในลักษณะที่ตั้งใจที่จะเห็นก็บอกแล้วไงครับถ้าตั้งจิตตั้งใจมั่นมองดีๆก็จะเห็น เห็นถึงเรื่องราวต่างๆเห็นถึงเรื่องราวแปลกใหม่ นะครับตัวเป็นคนหัวเป็นเสือตัวเป็นงู นะครับมีอยู่หลายภพภูมิเทวดาเปรตเยอะแยะมากมายมีวิมานอยู่ในชั้นโลกมนุษย์ นะครับเทพเทวดาลุกขเทวดาที่ผิดศีลหนึ่งข้อนะครับไม่เกินสี่ข้อ นะครับผิดได้แค่ข้อเดียว นะบุคคลท่านนั้นเป็นเทวดาลงมาจุติ ที่ยังอยู่ในโลกแห่งมนุษย์ที่หลงไหลมัวเมา ที่คิดว่าต้นไม้นั้นคือวิมานเป็นของตัวเองนั่นคือเทวดาลุกขเทวดา นะครับเพราะฉะนั้นท่านจะได้เห็นในระดับชั้นแยกแตกต่างออกไปขึ้นอยู่กับระดับของเก่าอดีตชาติสนับสนุนค้ำชูดวงชะตาของท่านหรือไม่ นะครับท่านควรที่จะต้องสังเกตลักษณะพิเศษต่างๆว่าเขาอยู่ในภพภูมิใด นะครับเป็นนะครับเป็นเปรต ผี นะครับผมคนทัน นะครับ แล้วก็เป็นลุกขเทวดาแล้วก็เป็นเทวดาชั้นฟ้าแล้วก็เป็นพรหมขึ้นไปอีกนะครับผม แต่สิ่งต่างๆที่จะได้พบเจออธิษฐานจิตง่ายที่สุดก็คือเห็นหลวงปู่นั่นเอง ครูบาอาจารย์ของเรานั่นเอง นะครับแต่ว่าสิ่งต่างๆที่จะเริ่มต้นในการเห็นจะแยกระดับชั้นด้วยพลังจิตของท่านก็คือถ้าท่านเห็นผี นะครับท่านจะไม่เห็นเทวดา นะครับถ้าท่านแยกระดับสูงขึ้นนะครับมีพลังจิตที่สูงขึ้นไปอีกตั้งจิตตั้งใจมั่นใจนิ่งสงบท่านเห็นผีเห็นเทวดาจะไม่เห็นเทวดาชั้นสูง นะครับถ้าท่านใจนิ่งเข้าไปอีกอยู่ในสกิทาคามีนะครับมีจิตใจที่นะครับครบถ้วนบริบูรณ์และพร้อมที่จะออกบวชแล้ว นะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าท่านเห็นแบบในลักษณะนั้นท่านก็จะมองสูงขึ้นไปอีกก็จะเห็นผีเทวดาเปรตนะครับและก็ขึ้นไปสูงถึงชั้นเทวดาชั้นฟ้า แต่ว่าถ้าท่านจะเห็นสูงขึ้นไปกว่านี้ท่านก็จะไม่เห็น ถ้าคุณรู้สึกได้เลยว่าคุณเห็นในลักษณะนี้นั่นคือคือได้บรรลุสกิทาคามีแล้ว นะครับได้บรรลุแล้วจิตใจของท่านไม่ต้องการนะครับในกิเลสทั้งปวงแล้วแต่เพราะฉะนั้นถ้าท่านยังอยู่ในกิเลสในไอหัวดำในลักษณะแบบหมอดูหรือว่าสายลายมือกบาทเพราะฉะนั้นท่านไม่มีทางเห็นชั้นสูงเด็ดขาด นะครับนอกจากท่านบรรลุแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครบอกเห็นนั่นคือยังไม่ใช่ครับผม นะครับนั่นคือยังไม่ใช่ท่านเป็นเห็นแค่เทวดาธรรมดาและยักษ์คนธรรพ์พระนาคาอยู่ในระดับชั้นล่างเป็นเรื่องปกติของมนุษย์โลกเรา นะครับเพราะฉะนั้นการเห็นสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องปกติเพราะว่าเขาอยู่กับเรา แต่ถ้าไม่ปกติเนี่ยมันต้องเห็นชั้นสูงชั้นฟ้าชั้นพรหมนะครับนั่นต้องเป็นระดับหลวงพ่อแล้ว นะครับผู้ปฏิบัติบรรลุธรรมแล้ว นะครับระดับสูงแล้วหรือว่าบางคนเป็นฆราวาสเห็นก็มี เพราะว่าเขามีบารมีสูงเขามีนะครับอยู่ในขั้นสกิทาคามีเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับอยู่ภายในจิตใจนะไม่ได้วัดกันนะครับที่เลื่อนขั้นนะนะครับวัดกันที่ใจนะครับใจของเขานะครับเทพเทวดาเข้ามาลองเต็มไปหมดแล้วตามในตำราที่ระบุเอาไว้ นะครับนะครับ โสดาบันบังเกิดขึ้นในระดับการมองเห็นก็ชัดยิ่งขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าท่านยังบอกว่าข้าเจ้ายังหลงไหลในกิเลสหลงไหลในตัณหาหลงไหลในทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีทางมองเห็นครับจะเห็นต่อเมื่อ นะครับท่านมีของเก่ากลับมา ในอดีตชาติแปลว่ามีบุญเยอะแต่ณเวลานี้ทำบาปกรรมอยู่ นะครับ และก็จะเห็นต่อเมื่อ นะครับดวงชะตาตกต่ำเบี้ยดินแล้วท่านจะเอาหรือไม่ของเก่ากลับมาเวลานั้น เพราะฉะนั้นสายละมือกระบาดเอ็กตรงกลางหัวใจตั้งจิตตั้งใจมั่นนะครับหลับตาลง นะครับหลับตาลง คิดถึงพระพุทธองค์พระองค์ใสลอยอยู่ข้างหน้าท่าน นะครับสมเด็จพระองค์ปฐมลอยอยู่ข้างหน้าท่าน นะครับใส่สายสังวาลอยู่นะครับหลับตาลงเห็นให้สว่างจ้ามากที่สุด นะครับเปิดไฟได้ครับเปิดไฟช่วยได้ นะครับเพราะว่านะท่านฆราวาสอาจารย์ต่างๆท่านก็กล่าวไว้ในตำราระบุเอาไว้ว่า ถ้าเห็นแล้วสามารถใช้จุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟไฟแช็กต่างๆนะครับเป็นสิ่งที่นำพาไป นะครับตามที่หลวงปู่เล่าเรื่องของครูบาอาจารย์ นะครับที่สอนวิชาโดยฆราวาส นะครับ ขนาดขนาดขนาดกำลังผิดศีลด้วยซ้ำไปนะครับกำลังดื่มเหล้ากันด้วยซ้ำไป นะครับยังสามารถไปดูนรกได้ เพราะฉะนั้นถ้าสิ่งเหล่านี้เข้ามานะครับผมฆราวาสทำได้ ก็เป็นเรื่องปกติไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะครับขอให้ท่านตั้งจิตตั้งใจมั่นหลับตาเข้าลงครับ หายใจเข้านะมะ หายใจออกพะทะ ขอบารมีครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์หลวงปู่ฤาษีดำหลวงพ่อปานเป็นที่สุด สมเด็จพระองค์ปฐมเมตตาขอบารมีให้ท่านทั้งหลาย ที่หลับตาอยู่ณเวลานี้ ให้ดวงตาเปิดดวงตาปฏิบัติธรรมให้ชัดเจนให้มีตาที่สาม ถ้าท่านต้องการเห็นก็ให้ท่านสมหวัง นะครับ แต่หมอซันขอไม่เห็นดีกว่า เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นเป็นภาพที่น่ากลัว นะครับ ถามว่าสยดสยองไหม มันไม่สยดสยองครับ แต่เรารู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดี เราเห็นในสิ่งที่ไม่ดี เราไม่อยากเห็น มันเกิดความทุกข์ นะครับ นะครับ หายใจเข้าครับ นะมะ หายใจออก พะทะ นะมะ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  พะทะ ดำรงตัวให้มั่นนะครับ วางมือซ้ายลงไปก่อน นะครับ วางมือขวาทับมือซ้าย สบายๆครับ ไม่ต้องซีเรียส นะครับ ไม่ต้องปฏิบัติให้ตรง แต่ทำตัวให้ตรงให้นิ่ง สบายจิตสบายใจ คิดถึงพระองค์ใสลอยอยู่ นะครับ ถ้าใครเห็นดวงแก้วมณีได้เป็นรูปดวงแก้วใส นะครับ ก็ลอยอยู่ข้างหน้า ก็สบายดี นะครับ หายใจเข้านะมะ หายใจออกพะทะ หายใจเข้านะมะ หายใจออกพะทะ หายใจเข้านะมะ หายใจออกพะทะ นะมะ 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 พะทะ มะนะมะ พะทะ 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 นะครับ ถ้าใครเข้าสู่ภวังค์แล้ว ก็ตั้งจิตตั้งใจมั่น จะเห็นภาพสิ่งใดอธิษฐานจิตเอา ให้แสงสว่างนั้น เปลี่ยนเป็นภาพที่ท่านอยากเห็นก็แล้วแต่ท่าน ไม่มีใครห้ามครับ ท่านอยากจะลองดู ก็จะได้เห็น นะครับภาพต่างๆจะปรากฏขึ้นภายในจิตใจ ถ้าฝึกเรื่อยๆ แม้กระทั่งลืมตาท่านก็จะเห็นครับ จะเห็นด้วยจิตตาที่สามพลังจิต จะเห็นในสิ่งที่ท่านไม่อยากเห็น แต่เห็นแล้วก็เห็นครั้งเดียวก็พอนะครับ อย่าไปสนใจกับสิ่งเหล่านั้น เห็นเทพเทวดาชั้นฟ้าชั้นสูงจะดีกว่า ทำจิตให้สบาย แล้วท่านจะแช่มชื่น บุคคลที่มีของเก่าอยู่แล้ว ก็จงใช้อย่าให้เสื่อมไปนะครับ บุคคลที่ยังไม่ได้ก็ลองฝึกดู ไม่มีโทษบ่มีภัยใดๆทั้งสิ้นนะครับ มีแต่คุณงามความดี เพราะว่าหลวงพ่อปานท่านกล่าวว่า บุคคลที่ปฏิบัติกรรมฐาน ภูตผีปีศาจจะทำอะไรไม่ได้เลย และคุณไสยมนต์ดำสิ่งต่างๆ ก็จะมาลายหายไปสิ้นด้วย เพราะว่าไม่มีสิ่งใดเข้ามาก้ำกายกับผู้ปฏิบัติกรรมฐานได้นะครับฤทธิ์ทางใจเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านครับ ขอให้ท่านพบกับความสุขความเจริญกันทุกท่านนะครับ อย่าลืมนะครับ ลองฝึกต้องฝึกวันละเล็กวันละน้อย ตาที่สามของท่านเปิดแน่นอน ท่านจะได้เห็น แล้วเราจะได้มาพูดคุยกันในกลุ่มสายลายมือกากบาทเอกครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ขอให้ท่านแจ่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ใครยังไม่สมัครสมาชิกกดสมัครสมาชิกครับ กลุ่มสายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจนะครับ ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks สนับสนุนทางช่อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ หมอซันขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ